สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC นะครับผมช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือ2นะครับทุกคนทุกท่านเลยกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่1คันนะครับผมที่เพชรยนต์นะครับรถคันนี้เข้ามาเนี่ยนะครับสภาพเนี่ยสวยกริบเลยนะคันนี้รถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับเป็นตัว Toyota Vios นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมที่มองหารถยนต์มือ2นะครับอยากได้รถมือ2สภาพสวยคัดเกรดนะเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เลยนะครับที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ใกล้ๆเนาะอยู่บริเวณ มีนบุรีหนองจอกนะครับชลบุรีปราจีนบุรีนครนายกนะครับ ขับรถเข้ามานะครับแป๊บเดียวนะมาถึงที่ร้านได้เลยนะครับ เรามีรถให้พี่ๆเลือกนะครับมากกว่า500คันเลยนะครับพี่ๆคนไหนสนใจเนาะอยากได้รถสภาพสวยคัดเกรดนะครับมาที่นี่ครบจบแน่นอนนะครับมีรถให้เลือกหลายรูปแบบนะครับผมตั้งแต่รถเก๋งเล็กนะครับยันรถตู้นะครับมีหมดเลยนะครับรถกระบะนะรถ PPV รถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาที่นี่นะครับรับรองได้รถกลับบ้านแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมอยู่กับรถเข้าใหม่1คันนะครับเป็น Toyota Vios นะครับผมก็ เป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้นะครับในเรื่องของราคาด้วยนะครับในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของ การ maintenance การดูแลรักษาด้วยนะครับคุ้มค่าน่าใช้สุดๆเลยนะ Toyota Vios นะครับคันนี้เป็นตัว 1.5 Mid นะครับเป็นรุ่นกลางนั่นเองรุ่นรองท็อปนะครับ รถปี 2019 นะครับเป็นสีขาวเดิมแท้โรงงานนะครับคันนี้สภาพสวยกริบเลยนะครับรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสภาพเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าสวยกริบเลยนะครับคันนี้แค่ทำการล้างนะครับล้างสีดูดฝุ่นอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เอามาจอดแปะไว้แถวๆนี้นะครับเพื่อที่จะรอเอาไปเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการถอดหัวหมอนออกไปเล็กน้อยแล้วนะครับเอาไป ปรับสภาพนะครับแต่ว่าเบาะเนี่ยยังไม่ได้ถอดไปนะครับนะก็เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึงนะครับว่า ต้องปรับสภาพตรงไหนกันบ้างนะครับผมแต่เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปรับชมนะครับกันก่อนเลยนะว่า คันนี้เนี่ยภายนอกภายในนะครับสภาพที่เข้ามาใหม่ๆนะครับสภาพเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกัน ขออนุญาตพาชมจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับซึ่ง เขาเป็นตัวมิดเนาะในส่วนของหน้าตาเขาก็จะเป็นได้สีดำนะครับ gloss black มาแบบนี้นะครับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้านะใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็เขาจะได้ในส่วนของไฟตัด ไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daylight นะครับไฟ LED นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับนะที่จะได้มานะครับที่ออปชั่นฟังก์ชันเขาจะแน่นกว่านะครับแน่นกว่าตัวเริ่มต้นนะครับ นี่ สภาพสวยนะครับพร้อมใช้ระบบไฟต่างๆเช็คให้หมดนะครับสภาพสวยงามนะครับ ในส่วนของโคมนะครับด้านหน้าเนาะคู่หน้านะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่มีแตกร้าวเลยนะครับนี่ส่วนทรงรถนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะทรงเขาได้มากนะครับนี่ทรงดีมากนะคันนี้นะครับแล้วก็ราคาดีด้วยนะ เดี๋ยวผมแจ้งราคากันก่อนเลยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ย ราคาเหลือแค่ 369,000 นะครับซึ่งราคาเบียดเบียดกับตัวเริ่มต้นเลยนะครับซึ่งราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 349 359 369 นะครับบางคัน 369 เนี่ยจะเลขไมล์หลักหมื่นเนาะแต่คันนี้นะครับ369นะราคาเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 137,000 กิโลนะสำหรับ Toyota Vios แล้วนะครับ 130,000 เนี่ยถือว่าไม่เยอะเลยนะครับกับรถปี 19 เนาะรถใช้งานมา 5-6 ปีนะครับก็ถือว่าเป็น เลขไมล์ที่รับได้นะครับไม่ถือว่าเยอะไปนะในส่วนของฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันค่อนข้างสวยกริบเลยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้คมๆแบบนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยแล้วก็สีนะครับเป็นสีขาวแท้เดิมโรงงานด้วยนะสภาพสวยกริบเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับเขาได้ล้อมาเป็นลายนี้นะจะไม่ใช่ล้อที่เป็นแบบฝาปิดล้อกระทะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคันนี้เขามากับยาง Goodrich นะครับผมปี 2023 นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนึงนะถ้าสภาพยางมันไม่โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเบิกใหม่ให้เลยนะทั้ง4เส้นนะครับในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถนะครับในส่วนของด้านข้างนะนี่นะครับมองมุมนี้เลยนะจะเห็นได้ว่านะครับค่อนข้างสวยเลยนะเนี่ยไม่มีบุบไม่มียุบเลยนะครับคันนี้นะครับผมเขาได้กระจกปรับพับไฟฟ้ามาแล้วนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเขาจะ ต้องดันเอานะครับเอามือดันเข้านะครับแต่อันนี้เขาก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับก็เนี่ยในราคาที่แบบว่าเบียดกันเล็กน้อยนะครับแต่ฟังก์ชันออปชันเขาเยอะกว่านะครับนี่ กระจกนะครับ แท้เดิม Toyota นะ นี่นะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับ สวยจริงนะคันนี้นะครับเนี่ยนะครับเหลี่ยมสันเนาะประมาณนี้นะครับคันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นรถที่รอการปรับสภาพนะครับรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะ รอเก็บงานนะครับเนี่ยแต่ว่าสภาพโดยรวมของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะกล้องมองหลังนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ สวดทรงนะถือว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับเดี๋ยวต้องไปเปิดจากด้านหน้านะฝาด้านท้ายตรงนี้นะครับต้องเปิดจากตรงคนขับนะครับตรง ข้อเท้าคนขับประมาณนั้นแหละประมาณนั้นนะครับจะอยู่แถวๆนั้นนะในส่วนของไฟท้ายนะครับนะไม่มีแตกร้าวนะครับนี่สภาพสวยสมบูรณ์นะ สวยกริบกริบเลยนะครับสวยจริงนะคันนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับด้านซ้ายด้านขวาเนาะสภาพสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับแบชโลโก้ต่างๆนะอยู่ครบเลยนะครับ นี่ในส่วนของกระจกท้ายนะครับกระจก นะครับนี่เป็นกระจกเดิมแท้เหมือนกันนะครับกระจกเดิมแท้ของ Toyota เหมือนกันนะครับ นี่ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับฝั่งคนขับบ้างนะนี่ ให้มองแบบกว้างๆเลยนะจะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะ นี่พามาดูใกล้ๆด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับว่าภายนอกประมาณนี้แล้วนะสวยนะแล้วภายในเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกัน อ่ะพาชมภายในกันต่อเลยนะครับเริ่มจากแผงประตูด้านข้างกันก่อนนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับที่ใช้ปรับกระจกเลื่อนกระจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้งานได้เป็นปกตินะ ตรงนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกตินะครับแล้วก็ สำหรับตัวรุ่น Mid หรือว่ารุ่น E นั่นเองนะครับที่เขาจะ แต่งนะครับลายตรงเนี้ยเป็นสี Rose Gold นะครับเป็นสีแบบสีทองแดงนะในนี้ครับเป็นสีทองแดงแบบอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะค่อนข้างสวยเลยนะครับถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะได้เป็นสีแบบธรรมดานะแต่นี้เขาเป็นสี Rose Gold แบบนี้นะครับแต่งมาให้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ กุญแจนะยังเป็นกุญแจแบบนี้อยู่นะครับเป็นกุญแจแบบเหมือนกันนะยังไม่ใช่ push start นะครับ แล้วก็ ปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับกระจกเนาะด้านข้างนะครับกดใช้งานตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นการปรับองศาของด้านซ้ายและด้านขวานะครับเนี่ยเราเลือกตรงนี้ได้นะครับ mirror ตรงนี้นะ นี่นะครับ ส่วนของพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยเป็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับแต่ว่า ปุ่มกดนะครับ ในการใช้เลื่อนตรงหน้าจอแล้วก็ปรับลดเสียงเพลงอะไรเงี้ยสามารถทำได้นะครับตรงพวงมาลัยนะในส่วนของเบาะนะครับนะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับตรงนี้เขาถอดออกไปทำเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยนะครับยังไม่ได้ถอดนะไม่แน่ใจว่าต้องเอาไปทำหรือเปล่าแต่ว่าสภาพสวยนะ เท่าที่เห็นเนี่ยสภาพไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่า ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูใกล้ๆนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะ นี่ฝั่งนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนี่ จะได้เห็นกันชัดๆนิดนึงนะระบบไฟนะครับนะอย่างที่บอกนะครับเราตรวจเช็คให้หมดนะครับนี่ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับภายในนะสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยหน้าจอนะครับสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆเนาะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับนะเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด Sequential Shift นะครับ Shift Up Shift Down นั่นเองนะครับที่มีมาให้ใช้งานกันนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับจะได้เห็นเลขไมล์เนาะ นี่ เลขไมล์นะครับ137,000นะอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเลย นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกันนะครับในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับว่า ห้องโดยสารด้านหลังนะครับเป็นยังไงกันนะครับตรงนี้เขามีที่วางแก้วให้1จุดนะครับ1ตำแหน่งนะแล้วก็ด้านข้างนะครับมีการตกแต่งเป็นสี rose gold เหมือนกันเลยนะครับกับตัวด้านหน้านะครับในส่วนของเบาะนะเป็นเบาะหนังนะครับที่สภาพเนี่ยต้องบอกว่าสวยจริงนะเนี่ย นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ นี่ ISOFIX นะครับสำหรับ น้องๆหนูๆเนาะที่แบบยังนั่งคาร์ซีทอยู่นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะเขามีมาให้ด้วยนะครับ นี่สภาพเบาะนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะ เนี่ยเบาะตรงนี้ไม่ต้องเก็บงานแล้วนะครับเพราะว่าสวยมากนะครับสวยกริบไม่มีริ้วรอยต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับในส่วนของ หน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะ ว่าหน้าห้องเครื่องเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขออนุญาตนะครับผม มาต่อกันนะครับผมในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมคันนี้เนาะเครื่องยนต์นะครับ 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซีนะครับ108 แรงม้านะครับก็พละกำลังเนี่ยต้องบอกว่าถึงไหนถึงกันนะขึ้นเหนือลงใต้นะครับสบายๆอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์ 1,500 เนาะ นะครับก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมกินน้ำมันนะครับวิ่งลงถนนจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 นะครับ16ถึง18 โลลิตรนะครับผมแต่ถ้าออกต่างจังหวัดเนี่ยก็จะบวกไปอีกนิดหน่อยนะครับการใช้งานจริงนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านเนาะ แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะครับ กรองแอร์กรองอากาศนะครับแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ ห้องเครื่องนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะ นี่ไม่มีขยับขันไขเลยนะครับนี่ให้ดู นะไม่มีขยับขันไขเลยนะครับพวก sealer ต่างๆเนาะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยเหลี่ยมสันนะครับ เหลี่ยมสันตัวฝากระโปรงด้านหน้าเช่นกันนะสภาพสวยเลยนะครับนี่ นะสภาพสวยๆแบบนี้รูกลมต่างๆเนาะ เนี่ยนะครับอยู่ในรูปทรงปกตินะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับนะสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะตรงนี้นะครับโดนความร้อนเนาะมันก็เลยจะงอๆอย่างนี้นิดนึงนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีจุดที่ให้หมุดยึดนะอันนี้คือเป็นปกติของเขาเลยนะครับนะที่เห็น เขางอลงแบบนี้นะครับอันนี้คือปกติของเขาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับในส่วนของคานนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่นะจะเห็นได้ว่านะครับรูกลมต่างๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เนาะหัวน็อตนะครับไม่มีขยับขันไขเลยนะ สภาพคานนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะนี่ นะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ชิ้นใหญ่อะไรนะสำหรับคานตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าโดนมาเนี่ยน่าจะต้องมีร่องรอยบ้างนะครับนะแต่อันนี้คือสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่แม้กระทั่งหัวนน็อตนะครับนะไม่มีรอยขยับเลย นะครับนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ตัวคานนะครับไฟหน้านี่นะอย่างที่เห็นเลยนะครับไทยโคโตะนะอันนี้ก็คือ part เดิมนะครับของโรงงานนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เนาะเป็น Toyota Vios นะครับตัว 1.5 Mid นะครับรถปี 2019 นะครับรถสวยน่าใช้อีก1คันนะครับที่รอการปรับสภาพอยู่ยังไม่มีเจ้าของยังไม่มีใครจองนะครับใครสนใจนะครับผมบอกเลยนะสเปคนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเขาไปเบียดกับตัวเริ่มต้นนะราคาต่างกับตัวเริ่มต้นเนี่ย10,000-20,000นะครับแต่ถ้าออกป้ายแดงนะราคาต่างกัน 7-8 หมื่นนะครับก็ถือว่า ตอนนี้เนี่ยราคาเขาคุ้มค่าน่าใช้แล้วนะครับผมไม่ต้องเพิ่มเงินถึงขนาด 7-8 หมื่นแล้วนะครับนะออกรถวันนี้นะครับต่างกันแค่10,000-20,000แค่นั้นเองนะครับราคานะกับตัวเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มค่าต่างๆนะครับผมได้มาเยอะกว่ามากนะครับในเรื่องของล้อในเรื่องของไฟหน้านะครับไฟ LED ไฟ daytime ต่างๆนะครับแล้วก็ภายในนะครับที่ได้เบาะหนังได้จอทัชสกรีนกล้องมอง หลังอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเขาได้มาเยอะกว่ามากมายเลยนะครับในราคาที่แบบเพิ่มมาแค่หมื่นสองหมื่นนะลำพังเราไปทำเบาะหนังนะครับ10,000นี่ก็ ประมาณ10,000เลยนะครับถ้าทำเบาะหนังเนาะเอาแบบดีๆอ่ะนะประมาณ10,000นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับแค่10,000เนี่ยเราได้แค่เบาะหนังนะถ้า10,000เนี่ยนะครับแต่อันเนี้ยนะครับฟังก์ชันออปชันเราได้เยอะมากกว่านั้นเลยนะครับเยอะเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าคันนี้เนี่ยน่าจะเอามาทำคลิปนะครับให้กับ พี่ๆ FC นะครับในช่องได้รับชมกันนะครับเพราะว่าคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมยังมีในเรื่องของ การการันตีตัวรถให้นะครับแล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์นะใครสนใจนะครับอยากได้ประกันเครื่องเกียร์เนาะซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับผมมีแถมให้นะ1ปีเต็มนะครับนะซ่อมศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะครับแต่มั่นใจได้เลยนะว่าพี่ๆไม่ได้ใช้งานกันแน่นะครับเพราะว่ารถของเราคัดเข้ามาอยู่แล้วนะครับเป็นรถเกรด5ดาวเนาะแล้วก็ที่สำคัญเรายังมีตรวจนะครับผมตรวจรถให้อีกนะโดยบริษัทชิคนะครับ274รายการนะครับผมแล้วก็ผลการตรวจเนี่ยเดี๋ยวเอาให้พี่ๆดูด้วยนะก็ทักเข้ามาสอบถามขอรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปฝากไว้ด้วยนะครับ1คันนี้แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ